เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่คุณนายฟาร์มจิ้งหรีดตำบลบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีที่แห่งนี้เป็นของคุณนันทนาขำจันทร์หรือคุณอ้วนนะครับแกเลี้ยงจิ้งหรีดจิ้งโก่งและแมงสดิ้งอยู่ภายในบ่อบริเวณบ้านซึ่งก็ทำเป็นบ่อไม้อัดและอิฐบล็อกครับ ภายในบ่อนะเขาจะมีการนำกระดาษกาวมาติดไว้ที่ขอบบ่อเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดไต่หนีออกนอกบ่ออีกทั้งยังมีแผงไข่อุปกรณ์ให้น้ำจิ้งหรีดและหัวอาหารสำเร็จรูปไว้อีกนะครับ ซึ่งคุณอ้วนบอกว่าจิ้งหรีดจะโตเต็มวัยในระยะเวลา 45 วันนะครับแถมยังจับขายได้ทุกเดือนกิโลกรัมละ 150-200 บาททำให้มีรายได้เดือนละประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาทเลยทีเดียว ที่เห็นเราพากันเข้าครัวทำขนมเนี่ยอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นช่วงตลอดกินนะจ๊ะนี่คุณอ้วนครับนอกจากจะเลี้ยงจิ้งหรีดขายแบบสดๆแล้วเขายังนำจิ้งหรีดมาต่อยอดทำเป็น คุกกี้จิ้งหรีดขายอีกด้วยครับ
คุกกี้ตัวเนี้ยอ้วนตั้งใจทำขึ้นมาเป็นขนมที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดเพราะว่าในคุกกี้1ชิ้นเนี่ยมีโปรตีนสูงกากใยไฟเบอร์วิตามินบีธาตุเหล็กสำหรับสาวๆที่รักสุขภาพทานแล้วไม่ทำให้อ้วน
ว้าวอย่าว่าแต่สาวๆเลยครับที่โดนใจหนุ่มๆอย่างผมเนี่ยก็ไดโจรแท้โดนใจเหมือนกันครับคุณอ้วนบอกว่าคุกกี้จิ้งหรีดก็ทำเหมือนคุกกี้ทั่วๆไปนั่นแหละครับแต่จะต่างกันตรงที่ใช้แป้งจิ้งหรีดผงโปรตีนผสมกับผงโกโก้เนยเกรดพรีเมียมแต่งกลิ่นธรรมชาติเมื่อคลุกเคล้าส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วก็จะนำคุกกี้ไปเสี่ยงทาย <laughs> ไม่ใช่ไปอบแห้งสิอบแห้งในเตาครับพร้อมกับตกแต่งด้วยการวางตัวจิ้งหรีดไว้บนคุกกี้ครับ คุณอ้วนเขาขายคุกกี้จิ้งหรีดชิ้นละ25 บาทแบบเป็นแพ็คแพ็คละ100 บาทคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็สอบถามได้ที่แฟนเพจ Facebook คุณนายฟาร์มจิ้งหรีดได้เลยนะครับ การเลี้ยงจิ้งหรีดที่ฟาร์มแห่งนี้ก็สามารถต่อยอดพร้อมสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามและการรับชมตลอดข่าว สัญจรทั่วอาทิศเกาะติดทั่วไทย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า และสามารถดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง 32